วันนี้เป็นวันพระใหญ่นะครับ ก็เลยทำการปล่อยปลาไหลปล่อยเต่า เพื่อต่อชีวิต ให้เขาได้เป็นอิสระ และได้รับความสุขปล่อยที่สระน้ำ มีบัวเยอะ
ไปไม่เป็น
บ้านบ้านหลังใหญ่ อุดมสมบูรณ์ แล้วก็ไปเหมาเต่ามาสี่ตัวครับหมดตลาดเลยปล่อยให้เป็นอิสระขอผลบุญกุศลเนี่ย ช่วยให้กัลยาณมิตรทุกท่านได้รับผลบุญด้วยนะครับ อย่ากลัวสิเออหันหน้าคว่ำลงเอ
หันหน้าเนี่ย
อ โอ้ยอยู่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 ไปแล้วอ้าวไปรอดปลอดภัย เก็บขยะเรียบร้อยบุญสำเร็จ
เดี๋ยวมันก็ไปไปก่อน
โอ้สระในมหาลัยรามคำแหงสองครับ เขตบางนา อาหารสมบูรณ์ มีทั้งบัว มีทั้ง เอ่อ ผักบุ้ง หญ้า แล้วก็ น้ำใสสะอาดที่สำคัญ บ้านหลังใหญ่ครับ อยู่อุดมสมบูรณ์ คนปล่อยก็จะได้รับความอุดมสมบูรณ์ไปด้วย สาธุ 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 นี่คนปล่อยครับ คนปล่อย